มาชม มุมนี้กันต่อครับผม เดี๋ยว เราจะเอาลังเครื่องมือ เข้าไปไว้ อันนี้เป็นกระบอกอัดจระบี บอกอัดกับ ลังประจำรถ ไป ฝาข้าง ส่วนมาก ไว้ข้าง ขวานะครับ เอาไว้ให้เข้าข้างขวานะ เปิดดูสักนิด นี่น่าเป็น ที่ขันกรอง ให้โอริง ชุดบล็อกก็มี ของไขควง กุญแจ โอลิงน่าจะเป็น บุ้งจีหรือเปล่านะอ๋อ เนี่ย ฟันแบบ เรียกง่ายก็เป็นสลักอยู่กลาง ประมาณนั้น เรานี้ไว้ก่อน บอกอัด เนี่ย กับแถม จระวีตัวหนอน อีกหนึ่งอัน ปั๊ม โอ้ JO5E-TG นะครับ เครื่องฮีโน่ ไมกิ๊ก รองแก้ว ฮีโน่เทอร์โบ งาน มากเมิก โอ้ยาวริ้วเลย นี่สาย อัด ปลา <laughs> ยาวมากครับผม เอาลงกัน แขนยาวมากครับผม ระวังยากด้วย ถ้าเข้าพื้นที่แบบนี้ เนี่ย ปึ๊บ นี่เป็นสายดูดน้ำมัน นี่มอเตอร์ เขาว่ารุ่นใหม่นะครับ โอ้ มอเตอร์ดูดน้ำมัน แบตเตอรี่ 120 ตัดไฟ ปึ๊บปึ๊บ สับ control อยู่นี่ครับ ตัวสับ control เบื้องต้น ปะครับผม เดี๋ยวมีอะไรให้ดูกันอีก เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ